สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนลบ้าน สอนะคะ วันนี้พามาชมสวนยางยามเย็นนะคะ พามาชมสวนยามเย็น มาดูกิ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำบอกว่า ไปเอากิ่งออกหน่อยนะคะ เพราะว่านิดไม่เห็นนะคะ มีต้นหนึ่งแถวๆนี้แหละ บอกว่าแถวประมาณหนึ่งสองสามแถวที่สี่นะคะคุณนาว่าเดี๋ยวนิดไปดูก่อน โอ้แต่ว่าต้นนี้ก็ มีอยู่นะคะ เดี๋ยวดู ค่ะ เพราะว่านี่ก็ไม่ค่อยมาเนาะ มาแวบๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็วิ่งดินนะคะ คุณน้าก็ บอกว่าแถวที่สี่นะคะ หนึ่งสองสามแถวที่สามนะคะ เราจะไปดูแถวที่สี่กัน แถวที่สี่คือแถวนี้นะคะ แถวนี้ต้นแรกก็ไม่ใช่ ประมาณต้นที่สองที่สามหนึ่ง ต้นที่สามที่สี่นะคะ แถวที่สี่แล้วก็ต้นประมาณที่สามที่สี่ ต้นนี้ไหม ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ ห้า โอ้ โอ้โห เจอแล้วนะคะ สี่ บานสะพรั่งเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้โห มาดูก่อนค่ะ มาดูก่อน ไม่ธรรมดาจริงๆ ตายแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ จะให้มาดูนะ <laughs> ดู โอ้โห น้าเขาตาดีกว่านี้เนาะ เขามองมาเขาบอกว่าเห็นเลยนะคะ เป็นไรหรอกมั้งมันสูงอะ เราคงไม่ได้กรีดถึงหรอก มันอาจจะเป็นรอย แต่ไม่เป็นไร มันสูงแล้วเนาะ คิดว่าไม่เป็นไรแล้วมั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โห หก หก โอ้ย โอ้โหหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง โอ้โห ดูดิคะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตาย ไม่น่าเชื่อมีหน้าละมันถึงถอดยอดเล็กนิดเดียวนะ ที่จริงลำต้นมันใหญ่มาก อืมเดี๋ยวไม่เป็นไรเราคงไม่ได้กรีดถึงนะคะเป็นรอยก็ไม่เป็นไร โอ้โหแถวที่สี่ต้นที่ห้าที่หก อืม แต่กิ่งเยอะมากนะเขามองดูนะคะ แต่นี่มองมองไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกก่อน เพราะว่าแถวนี้มันจะ มันจะแตกแบบ เยอะมาก แต่ก็ดูไป ก็ดูทุกแถวนะคะ นี่ก็พยายามดูทุกแถวเนาะ เพราะว่าถ้ามันแตกออกยอดมันจะ ยอดมันจะไม่ใหญ่ไงคะข้างบน ต้องให้ยอดข้างบนมันใหญ่นะบอก ไปทีละแถว โอ้เจอแล้ว จริงๆด้วย นี่ก็นี่ นี่ก็นี่ว่าดูดีอยู่ แต่ว่าอย่างว่าแล้วเนาะ มันต้องเดินเลาะบ่อยๆดูสิคะ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืมเป็นรอยไม่ดีเลย ดูนะคะ เป็นรอยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะ พอดีนี่มารอดูต้นยางนะคะได้ สองสามแถวนะเรียกแล้วนะคะเรียกเพราะว่านี่ว่าจะไปดูงานแมคโครนะคะนะ เดี๋ยวไปดูงานแมคโครก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะคะ ค่ะเราไปดู งานแมคโครด้วยกันนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูสวนยางอีกทีหนึ่ง ค่ะนี่ก็มาดูหน้างานแมคโครนะคะ มาดูต้นยางแล้วก็มาดูหน้างานแมคโคร ค่ะ เราจะทำถนนตรงนี้นะคะ ค่ะ
ว่าไงเฮามันรถมันจะแข่ขามใต้ได้เท่านั้น
อืม ได้อยู่เนาะถ้าเอามาขี้หินมาใส่น่ะนะสม
เออก้อนหินอันนี้
อืมค่ะ
พอเขาเน้นก้อนหินล้วนๆแต่ว่าแม่นอันจูนี่นะ
ใช่ ไปเอามองหันแล้วค่อยว่าก้อนหินมันจะสีงาม
เออแล้วก็เรียกเรียกตัวเรียกแต่ตัว
คิดว่านะ
มาในตัวอัน
ไปขุดเบิ่งก่อนเนาะ
เออตัวลูก
ถ้านะสมว่าเออมันบ่ค่ากันเนาะกลับมาเอาตรงนี้
ตัวตัวลูกล่างน่ะ
อย่างยัง
เออจังอันนั้นฮะอันนั้นไม่ลูกล่างตัวลูกล่างใส่
ลูกล่างนะเอาส้นติดให้หน้าทั้งพี่
เออ
เลือกเอามันคัดได้อยู่มันคัดได้อยู่
เออเอาเถอะเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าตรงนี้น่ะถ้าให้ดีนะเอาก้อนหินที่บ่ใหญ่นะเอาซ้ำที่เจ้ายกมาน่ะเอาซ้ำระดับนั่นล่ะ
อืม
มาใส่นะมันจะถนนนะมันสิโอเคแต่ว่าถ้าเอาก้อนใหญ่แห้งน่ะบ่ได้มันต้องใส่ไมโครทุบพุ่นมันมันมันสิได้
เออแม่น แม่นอันนั้นน่ะบ่เถียง
ถ้าถ้าเอามาใส่เนี่ยมันมันจะบ่เป็นถ้าน้ำสมมุติว่าน้ำจะมามันก็สิเซาะมันก็สิเห็นแต่ก้อนบางใหญ่โคโลเคเล
เออ
ค่อยเคยไปเอ็ดมาแล้วเคยทำมาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นก้อนน้อยๆแบบเจ้านั่นน่ะเอามาลาดใส่เนี่ยไมโครค่อยยางมานี่
อืม อืม
โอเคเลยเขาก็จะให้ไมโครยางมาให้
อืม
แล้วก็ตรงนั้นเนาะลายมุงกีก็ได้อยู่เห็นว่ากับเจ้าจะให้แปะแปะมองใดก็ได้อยู่ถ้าทางไมโครผ่านน่ะคือได้หมดแต่หมายถึงว่าอันที่บ่จะเอ็นให้น่ะคือไมโครอยู่ตรงนี้ก็ไปพูนไกลๆอย่างสินะเพราะว่าแท็กมันยางไปมันก็
อืม อืม แม่น
อืมค่อยเข้าใจอยู่แต่ว่า
เฮาก็บ่เฮาก็บ่เถียง
แต่ว่าถ้ามันซุ้มมันอย่างกับใครแน่อยู่เพราะว่าแท็กมันน่ะมันมันเดินไปน่ะมัน
อันไหน บ่อันนี้ก็มานี่ก็ไปหาก็เหนือหัน
เนาะ นั่นล่ะ อันนี้เฮาย้างไปน่ะมันได้อยู่นี่ให้มันย้างมานี่เฮาก็จกได้อยู่หั่นนะ
เออก็ ยกเวียงไปให้หั้นนะหั้นนะ
อ่าเดี๋ยวเอ็นให้นะคะเดี๋ยวคูดให้สรุปแล้วเฮาก็เนาะ
เบิ่งเจ็ดพันก่อนเนาะ
ใช่ถ้ามันบ่อันนั้นจังว่ากัน
ทำมาแล้วจังว่ากันอีกทีนึง
เออเจ้าถ้าสมมุติว่า เจ็ดพัน แล้วเนี่ยเอ้าเหลือตัวนี้นั่นไม่โคเอ็นให้ค่อยได้เท่าใดจังซี่นะเฮาจังเฮาเว้าแบบนี้โลด
เออ
ถ้าสมมุติว่าเขาเว้าหลายเฮาก็ต่อลงแบบนี้เฮาจะได้ได้ดีกว่า
อืม
ถ้าว่าเอาเป็นรถผัดห่วยถ้าเอาเป็นรถก็เดี๋ยวต้องเบิ่งอีก
อืมอืม
เพราะว่านี่ราคาเหมาคือสามค่อยจะลงให้สามสิบรถคือ เจ็ดพัน แล้วก็
เออตีถึงตัวพุ้น
เนาะ ใช่สามสิบรถคือลูกรังแล้วก็ไม้ขี้หิน
อืม อืม เออ
อืมเนาะโอเค
เออ
เดี๋ยวโอ้สวนยางน้อยเอาปุ๊ตอนได้สวนยางน้อยจน
ของอีบางอยู่ปูแล้วมันก็ลงไปมันไล่
ขอไอ้บางโอ้สมพ่อค่อยก็ว่าอยู่
มันตัวน้ำมันอันบ่อันนั้นตัวตัวนั้นมันยางบ่พอ
อืม
เอ้าต้นยางของตัวนี้
ค่อยก็ว่าอยู่ของไอ้บางไอ้บานบ่เป็นจังซี่มันต้องดูแลกว่านี้
บาง
เจ้าคือบ่ดูแลให้เขาซั่น
กูนี่เลยเป็นน้ำกูนี่
เหรอ <laughs>
กู
ค่ะ
นะฮะ
ช่วงนี้นะคะตอนนี้นี่ก็พามาชมหน้างานที่เราจะมาดูกันนะคะก็ของคุณนะสมบูรณ์นะคะญาติญาติกันไม่แพงนะคะ เจ็ดพัน ประมาณนี้ค่ะก็มารอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเดี๋ยวนี้จะพากลับไปชมสวนยางอีกรอบนึงนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะตอนนิตยา
เอาไงก้อนปู
ชาแนลบ้านสวัสดีค่ะ